สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรา มา ดูต้นอินทผลัมกันครับ ต้นนี้ต้นอินทผลัมที่ปลูกไว้นะครับ เป็น เพาะเมล็ดนะครับ ซื้อมา ต้นนี้อายุได้สามปีหนึ่งเดือนครับ ต้นนี้แสดงเพศตั้งแต่อายุได้หนึ่งปีครับ อันนี้ครบสามปีหนึ่งเดือน ปีแรกออกแสดงเพศเลยเป็นเป็นเป็นตัวผู้ครับตัวนี้ นะครับ เขาบอกจันตัวผู้ มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นทวนครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ เป็นนิ้วป้อมนะปลายจะแหลม เนี่ย นี่คือตัวตัวผู้เขาบอกกันนะครับ อ่า เดี๋ยวนี้ จะมา อ่า เก็บเกสรครับ ตอนปีนี้ปีสาม ออกเกสรทั้งหมดห้าจันครับ มันเริ่มบานแล้ว อ่า ปีนี้คงได้ผสมครับ เพราะว่าตัวเมียผมก็เริ่มออกแล้ว มี เป็นต้นที่เป็นเนื้อเยื่ออยู่ สองต้น แต่ออกจันและ เนื้อเยื่อหนึ่งต้น ต้นยังไม่ออกครับ อันต้นเนื้อเยื่อสองปี ส่วนอีกต้นหนึ่งเป็นเพาะเมล็ดครับ ออกจันเหมือนกัน เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูอันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยพาไปดูนะ อันนี้มาดูมาดูจันตัวผู้ก่อนครับ นี่ หนึ่งจันครับ เห็นไหมฮะ ตัวนี้สองจันเผลอแป๊บเดียวครับ ไม่ทันนั่น มันบานแล้วแม่ไม่รู้เก็บจะได้เกสรเยอะเท่าไหร่ สามสี่ฝั่งนี้จันนะครับ เป็นห้าจันครับตัวผู้ เดี๋ยวเก็บเกสรไว้ก่อน อ่าฮะ ส่วนเดี๋ยวเรามาดูต้นตัวเมียเพาะเมล็ดตัวเมียครับ อายุ สามปีเหมือนกันครับ พร้อมกัน ไม่เคยออกจันเลย เพิ่งจะมาแสดงเพศ ออกจันก็ปีนี้เลยครับ ปีสาม มีจันทั้งหมดสามจันครับ ออกมาแล้วหนึ่งจัน สองจันนะฮะ ทางนี้สามจันครับ ไม่คิดไม่ฝันครับ เพราะตัวนี้เป็นจะเป็นตัวเมียครับ เพราะตอนปลูกอ่ะ มันไม่โตครับ โตช้ามากเลย ดูแค่ต้นแค่นี้เอง สามปี ปีนี้ทำไมออกจันสามจันเลยก็ไม่แน่ใจครับ ไม่ใช่สามจันครับ สี่จันครับ ฝั่งนี้จันหนึ่งขอโทษที เนี่ยมันบาน ไม่ทันระวังบานแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวจะผสมผสมเกสรเลยแล้วกันทีเดียว อ่า เดี๋ยวไปเก็บเกสรตรงนู้นก่อน ตัวเมีย อ่า ลืมบอกไปครับ ตัวเมียเขาบอกว่า จันจะเป็นลักษณะเป็นเหมือนมีดดาบครับ เนี่ย มันจะไม่เป็น มันจะไม่แหลม มันจะเป็นตรงตรงขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ มันจะตรงขึ้นมาเลย มันจะไม่แหลมเหมือนตัวผู้ตัวผู้มันจะ ปลายแหลมเหมือนทวน อันนี้เป็นเหมือนดาบควบเป็นดาบ คือสังเกตจันจะเป็นตัวเมีย นั่นคือ การสังเกตเฉยๆ แต่ให้รู้ผลจริงคือนี่ นี่ครับ ตัวเมียแน่นอนครับ เห็นไหมเป็นเมล็ดฮะ นี่ อ่า ปีนี้ปีแรกครับ เดี๋ยวเราจะผสมเกสรกัน อ่า แต่จริงๆแล้ว อินทผลัมมาตรฐานครับ ผมลองปลูกแล้ว เพราะฝั่งนู้นผมปลูกเหมือนกัน ปรากฏว่าปีเดียว ออกจันทร์แล้วนะครับ จริงๆอ่ะรวมทั้งปลูกด้วย รวมทั้งเพาะเมล็ดเลยอ่ะ กับปลูกอ่ะสองปีครับ ถ้าให้พอดีอ่ะปลูกช่วง ช่วงมกรากุมภา ต้นๆน่ะ ตุลาพฤศจิกาธันวาพวกเนี้ย จะครบรอบสองปีพอดี จะมี จะมีจะแสดงจะแสดงเพศอะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้นะ เพราะอะไร แต่มันแสดงนะ แต่ว่าต้องรวมกับรวมตั้งแต่เพาะเมล็ดเลยนะ สองปี ไม่ใช่การปลูกนะ คือปลูกปีเดียวก็มีแสดงเพศอะ อย่างผมปลูกฝั่งนู้นอะ ผมปลูกเดือนเมษา นี่เดือนอะไรอะ ธันวามกรา มันออกแล้วครับ มันออกจันทร์แล้วอะ คิดดูสิ ไม่ถึงปีอะ เมษา กี่เดือนล่ะ ธันวาก็สิบเดือน ถูกไหม เมษาถึงธันวา สิบเดือนเองอะ มกราเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันคิดว่าอาทิตย์หน้าคงบานแล้วอะ เนี่ยจันทร์ประมาณนี้แล้วอะ แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้นู้นมันเป็นตัวตัวผู้ตัวเมียนั่นเอง ออกสองต้น อ่ะสองต้นแล้วเขาออกแล้วเนี่ย ปลูกเมษาครับ นี่เดือนอะไรอะ มกรา มันออกแล้วอ่ะ เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราเก้าเดือน มันออกจันทร์แล้วครับ เนี่ย เออ ลืมบอกเพื่อนไปสำคัญกัน การปุ๋ยลำสิ่งสำคัญเรามีคือตัวนี้เหมือนกันอย่างกรรไกรฮะไปตัดครับ นี่ครับสำคัญมากเลย ตัวหนามนะครับ เนี่ย เห็นไหมเลย เนี่ย โอ้โห ตำทีปวดมาก คุณมีติดตัวไปเลยครับกรรไกรตัด ไว้ตัดตลอดเนี่ย ถ้าเกิดปลายปลายเราก็ตัดปลายออกได้ครับเนี่ยกันตามครับ เห็นไหมฮะ นิดนึง ด้วยเหตุว่าสวนผมไม่ใช่ปลูกแบบเป็นเชิงพาณิชย์ไง แบบพอเพียงนะ ปลูกแบบ พออยู่พอกินอ่ะ อ่า มันก็เลยมีเวลาทำนู่นทำนี่ได้ สวนผมไม่ได้ปลูกอินทผลัมอย่างเดียว เนี่ยมันมีหลายอย่าง มีทั้งกล้วยฮะ มีทั้งอ้อยฮะ นี่ก็สะเดาครับ โอ้โหกล้วยหอม มีมัลเบอรี่ด้วย กล้วยหอมมัลเบอรี่นี่ ล่าสุดนี้นี่ปลูกกาแฟครับอีกครับ เนี่ยดูระยะห่างระหว่าง กาแฟกับอินทผลัมก็ประมาณสักสองเมตรครึ่ง แซงไปเขาบอกว่ากาแฟมันชอบที่ร่มๆก็เลยแทรกเข้าไป เนี่ยมันหายกล้วยเท่าไหร่อะเมตรหนึ่งมั้ง เนี่ย ก็ปลูกไปเลยครับไม่เป็นไร โอเค ครับผม นี่ครับเป็นการ ให้เห็น ว่า อินทผลัม อินทผลัม อินทผลัมผมผมแสดง เพศและออกจันทร์นะครับ ปีนี้อายุครบสามปีกับหนึ่งเดือนครับ ต้นนี้ เป็นเพาะเมล็ดครับ เดี๋ยวต้องวัดกันทีว่า เมล็ด รสชาติจะเป็นยังไงครับ โอเค คลิปนี้ขอจบนี้นะครับ สวัสดีครับ